สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้เป็น Happy New Year
เป็นคนดัง
เออ
2024
ทำไมวันนี้ไม่มีชุดเลย
ที่ 3ที่จัดอยู่บ้านแม่ Fongbeer นะคะ วันนี้เราก็จะมีคุณแม่คำผองโคสุวรรณมากล่าวเปิดงาน เป็นคุณแม่ของคุณแม่เป็นแม่ของคุณแม่ Fongbeer ค่ะ มาเชิญเลยค่ะ
เอามา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ค่อยมีแต่สิ่งดี
พ.ศ. 2561เลยมีความ
61เลย เอาก็มีเสียง
ตายแล้วนำไปด้วย
ไม่แล้วห่าง
เงินทองไหลมาลังมา
ค่ะ
สาธุ
จุดเลยค่ะจุดเลยค่ะ
อ่ะจุดพูดทีนี้
จุดเลยค่ะ
เอาไหมเอาไปแช็คเอาไป
ขอให้มีความสุข
บ่ได้ยิน เบาแห้งเลย
รวย
คุณแม่ไม่เบาอยู่ผีแม่เบี้ยเบี้ยว่า
ค่ะ
เอานี่หลวงพ่อเหรอวะ